มาแล้วค่ะ แซนด์วิชนะคะ เอาใจคนรักสุขภาพนะคะ ผักออร์แกนิกค่ะ ไส้ทะลักทะลวงนะคะ สำหรับท่านผู้ชมที่ชอบทานผักเป็นชีวิตนะคะ มาดูคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แซนด์วิชผักออร์แกนิกไส้ทะลักค่ะ เอาใจคนรักสุขภาพนะคะ เอาใจคนชอบกินผักค่ะ กินผักดีต่อสุขภาพนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่ชอบกินแซนด์วิช ก็ลองทำดูตามคลิปของเรานะคะ ใส่ผักออร์แกนิกเยอะๆ ก็ส่วนประกอบส่วนผสมข้างในก็แล้วแต่เราจะชอบนะคะ จะใส่เป็นหมูหยองหมูฝอย หรือจะใส่น้ำสลัด ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ